จริงนี่แก ที่บ้านเนี่ยนะ มีคนใช้ด้วย ฉันอยากจะแตะต้องตัวมันเลยอะ พี่โทษคะแม่บ้านกับคนใช้มันก็เหมือนกันล่ะค่ะรับใช้เจ้านายเหมือนกัน นี่พี่ทศบ้านพี่มีคนใช้อะก็ใช้มันไม่คุ้มสิ อยากให้โทรศัพท์กับกุญแจฉันโดนมือเธอนะ
ทำไมล่ะคะ
ก็ เธอเป็นคนใช้อ่ะ
เชอรี่นี่บ้านพี่เองเดี๋ยวเข้าไปไหว้แม่ก่อนนะ
โอ้พี่ทศนี่บ้านพี่ทศเหรอคะเนี่ยใหญ่จังเลย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแม่ของแม่เขาพี่ว่าพี่จะซื้อบ้านใหม่อยู่
พี่ทศแล้วแม่พี่ทศจะชอบเชอรี่ไหมอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้สิแต่แม่พี่เคยเอารูปหนูให้แม่ดูแล้วแม่ก็บอกหนูสวย
อุ๊ยจริงเหรอคะงั้นก็ได้ค่ะ
อย่าไปไหว้แม่ป่ะ
ไปไหว้แม่กัน
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูก
เชอรี่มาแล้ว แม่นี่เชอรี่แฟนทอดเอง
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ แจ๋วเอาน้ำเอาท่ามาเสิร์ฟคุณเขาหน่อยเร็ว
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
พี่ทศคะทำไมไม่เห็นบอกเชอรี่เลยว่าที่บ้านมีคนรับใช้
โอ้ยเชอรี่อย่าเรียกว่าคนรับใช้เลยเรียกว่าแม่บ้านดีกว่า พี่แจ๋วเขาดูแลทุกอย่างในบ้านเลยนะ
พี่ทศคะแม่บ้านกับคนใช้มันก็เหมือนกันล่ะค่ะรับใช้เจ้านายเหมือนกัน
หนูเชอรี่นี่ตัวจริงสวยจริงๆเลยนะจ๊ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะคุณแม่
ลูกทศของแม่ก็ตาถึงจริงๆเลย
งั้นก็ตามสบายนะเชอรี่นะคิดว่าเป็นบ้านตัวเองแล้วกัน
งั้นเชอรี่ขอถ่ายรูปรอบๆบ้านคุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ตามสบายเลยจ้ะ คิดว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านของตัวเองก็แล้วกันนะ
พี่ทศเชอรี่ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปใช่ไหมเอาของพี่ไปถ่ายก่อน
ไม่เอาเชอรี่อยากถ่ายรูปของตัวเองในโทรศัพท์ตัวเอง งั้น แจ๋วแจ๋ว
ค่ะ
เดี๋ยวแจ๋วไปเอาโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยนะจ๊ะบนรถจ้ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ อยากให้โทรศัพท์กับกุญแจฉันโดนมือเธอนะ
ทำไมล่ะคะ
ก็ เธอเป็นคนใช้อ่ะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมพาเชอรี่ไปดูนอกบ้านนะแม่นะ
จ้ะตามสบายเลยลูก
ขอบคุณค่ะแม่ นี่ฮัลโหลแก นี่ฉันจะบอกว่าฉันน่ะมันอยู่บ้านพี่ทศแล้วนะ ก็ใหญ่ดีนะแก แต่เนี่ยฉันเจอแม่เขาด้วยแหละ แม่เขาดูเฉมเฉมเบ้อเบ้อแก่ๆไงไม่รู้อะแก คือแบบ แต่งตัวแบบเชยๆกระโปรงลายดอกอะไรอย่างเงี้ยแก ฉันไม่รู้เลยนะว่าแม่ผัวฉันอะ จะโอเคหรือเปล่าอะฉันก็พยายามทำตัวแบบน่ารัก น่ารักแบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอะไรเงี้ยแกจะทำให้เขาอะเชื่อมั่นในตัวฉันว่าฉันน่ะเป็นลูกสะใภ้เขาได้ และดีที่สุดด้วย เอ๊ะนี่แก ที่บ้านเนี่ยนะมีคนใช้ด้วย นี่ฉันไม่อยากจะแตะต้องตัวมันเลยอะมันดูแบบสกปรกไงก็ไม่รู้อะแก เออแกเนี่ยฉันเอาแกแอลกอฮอล์ไปฉันด้วยนะมัน
เดี๋ยว กลับไปนอนได้แล้วไป
ฉันต้องฉี่นะแกมันอยู่ใกล้ฉันตลอดเวลาฉันไม่ไหวนะแกฉันเบื่อแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะแก
เชอรี่ เชอรี่
ค่ะพี่ทศ
เดี๋ยวพี่จะกลับห้องแล้วนะเชอรี่จะกลับพร้อมพี่เลยไหม
งั้นก็ได้ค่ะพี่ทศไปค่ะกลับหอกลับห้อง
พอดีพี่มีงานต้องเคลียร์หน่อยนะ
โอเคค่ะพี่ทศ ไปค่ะ
เชอรี่ เชอรี่
ว่า
หยิบหนังสือสีเขียวให้พี่หน่อย
นางแจ๋ว นางแจ๋ว อีแจ๋ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
หูตึงหรือไงเรียกเราไม่ได้ยินอ่ะ
ขอโทษทีค่ะคือว่าแจ๋วกำลังยุ่งๆอยู่ในครัวนะคะคือว่าคุณเชอรี่มีอะไรให้แจ๋วรับใช้หรือเปล่าคะ
ก็ต้องมีสิคะเรียกมาไม่มีได้ไง หยิบหนังสือให้คุณทศหน่อย
ฮะ คุณเชอรี่เรียกแจ๋วมาเพื่อหยิบหนังสือเนี่ยเหรอคะ
นี่นางแจ๋วเป็นแค่คนรับใช้อ่ะอย่ามายอกย้อน นายจ้างสั่งอะไรก็ต้องทำ
โอ้ยโอ้ยพอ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 เดี๋ยวผมหยิบเองก็ได้ พี่แจ๋วกลับไปทำครัวต่อเถอะไม่เป็นไร
ค่ะ
ฮัลโหลครับผม อ๋อ ครับผม อ๋อ อ๋อสงสัยพลาดไปนะครับผม เดี๋ยวแก้ให้เลยครับผมเดี๋ยวคืนนี้ส่งไปเลยครับ ครับผมรอนะครับผมขอบคุณครับ เชอรี่เอาคอมพี่มาให้หน่อย เดี๋ยวพี่จะแก้งานให้ลูกค้า
นี่พี่ทศ บ้านพี่มีคนใช้อ่ะก็ใช้มันให้คุ้มสิ
โอ้ยก็แค่คอมมันอยู่ตรงนี้นะ พี่แจ๋วเขาทำอย่างอื่นอยู่
นี่พี่ทศ มีคนใช้แล้วอ่ะก็ต้องใช้ให้มันให้คุ้มสิ กับค่าที่พี่จ่ายมันไปอ่ะ
โอ้ยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่หยิบเองก็ได้ โอ้ย
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจนะ นี่นางแจ๋ว ฉันเรียกเธอเมื่อคืนไม่ได้ยินเหรอ
เมื่อคืน คุณเชอรี่เรียกแจ๋วตอนไหนคะ
4-5 ทุ่มอ่ะ
4-5 ทุ่ม เวลานั้นเป็นเวลานอนของแจ๋วแล้วนะคะ
จะตายหรือจะนอนอ่ะ ถ้าเจ้านายเรียกก็ต้องมา ถ้ามีคนตายขึ้นไปจะทำยังไง
แต่ตอนนั้นมันเป็นเวลาพักของแจ๋วแล้วนะคะ
ไม่ทราบว่าที่ข้ามีเวลาพักด้วยเหรอ เจ้านายทำอะไรให้ทำอะไรก็ต้องทำ และฉันจะไล่แกออกตอนไหนก็ได้เหมือนกัน เข้าใจไหม
แจ๋วไม่ใช่ขี้ข้าค่ะ แจ๋วเป็นแม่บ้าน
อ๋อเหรอ
ขอโทษค่ะ
อืมจ้ะ
เฮ้ย
อุ๊ยหกอ่ะ
คุณเชอรี่ทำอย่างนี้ทำไมคะ
ทำไมหรอ ฉันทำอะไรก็ได้ ฉันเป็นเจ้านายแก อ้อลืมไป หาฉันหน่อยด้วยนะ มันน้ำร้อนอ่ะ ฉันชอบน้ำเย็น อ่ะ
ค่ะ
อ๋ออย่าลืม เช็ดให้ด้วยนะอย่าฉันลื่น
ลูกรู้ไหมว่าต้นเนี้ยมันปลูกยากเลยเนี่ย เนี่ยลูกต้นเนี้ยปลูกยากมากเลยกว่ามันจะโตเนี่ย
โอ้ย
ดูใบสิโอ้ย
โตมาขายได้
แม่ใช้เวลานะ
น้ำมาแล้วค่
ราคาใช่ไหมแม่
ใช่ลูก
ะ น้ำค่ะ
ใจ อีแจ๋วแกแกล้งฉันเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเชอรี่
พี่ทศ อีแจ๋ว ฉันบอกว่าฉันจะเอาน้ำเย็นแกทำอย่างนี้ได้ไงมันลวกปากฉัน อยากลองใช่ไหมว่าการที่ได้ลวกเนี่ย น้ำร้อนมันลวกเป็นยังไง งั้นลองไปเลย อ้าว
เชอรี่
คุณแม่สาดใส่เชอรี่ทำไมอะคะ
ก็จะได้รู้ว่าโดนเองมันจะเป็นยังไง
คุณแม่ถ้าผิวเชอรี่มันผุพองขึ้นมาทำยังไงคะ
อ่ะแล้วถ้าผิวของนางแจ๋วมันผุพองขึ้นมาจะเป็นยังไงล่ะจ๊ะ
คุณแม่แต่มันเป็นคนใช้นะคะ
แล้วไงอ่ะ คนใช้ไม่ใช่คนเหรอจ๊ะ
คุณแม่ ทำไมเข้าข้างน้องแจ๋วล่ะคะ
แม่ครับ
แม่ไม่ได้เข้าข้างถ้าหากว่าน้ำร้อนเนี่ยมันโดนไฟมันก็ผุพองทั้งนั้น
คุณแม่ถ้าเกิดผิวเชอรี่มันผุพองขึ้นมาทำยังไงคะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดผิวนางแจ๋วมันผุพองขึ้นมาจะเป็นยังไงแล้วอีกอย่างนะนางแจ๋วเนี่ยมันก็คนเหมือนกันแล้วเธอก็คนเหมือนกันด้วย
คุณแม่คะแต่มันลวกปากเชอรี่นะคะ
เหรอแต่เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะก็มีผิวหนังที่แสบเหมือนกันไม่ใช่เหรอจ๊ะ แล้วยังไงล่ะ มันถึงขนาดสาดน้ำร้อนกันเลยเหรออีกอย่างนึงนะฉันสั่งเองแหละ จะได้สั่งสอนเธอไงที่เธอแกล้งเอาน้ำร้อนไปเทใส่พื้นให้นางแจ๋วมันเช็ดอ่ะ
คุณแม่เห็นด้วยเหรอคะ
อ้าวก็นี่บ้านฉันฉันเห็นหมดนั่นแหละใครทำอะไร ฉันเห็นหล่อนเนี่ยเหยียดนางแจ๋วตลอดเลยตั้งหลายครั้งหลายคราแล้วฉันรับไม่ได้หรอกนะสะใภ้แย่ๆแบบเธอด้วย
โอ้แม่ครับ
ตาทศ แกก็รู้ ว่านิสัยแย่ๆของลูกสะใภ้ของแฟนของแกเนี่ยไม่ดีอยู่แล้ว และแม่ก็ไม่ชอบด้วย แล้วเธอไปเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านฉันเลยนะ
คุณแม่คะ
ใครแม่ ใครแม่หล่อน
แม่หัวแก อีแก่อีฉ่ำเบอร์อีหงอกเต็มหัวโอ๊ยอีหนังหน้าย่น โอ๊ยเกลียดจริงๆเลย อีมือเหี่ยวอีตีนเหี่ยว